ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่พณท่านและคณะได้กรุณา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านไร่ ราชบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดไว้มีการเลี้ยง สี่ล้านสามแสน ตัวเศษ มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท กุ้งก้ามกรามพื้นที่เพาะเลี้ยง สองหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสิบ ไร่ มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท เจ็ดหก เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เรื่องแรกที่ท่านผู้ว่านำเสนอไปเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากคือเรื่องของการอนุญาตใช้พื้นที่ป่านะครับก็มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่เราต้องทำงานกันอีกเยอะพอสมควรเหมือนกัน การแก้ไขปัญหาและการขออนุญาตใช้พื้นที่ พื้นที่ป่าเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์ สามารถมีที่อยู่อาศัยและเหนือสิ่งอื่นใดก็มี พื้นที่สามารถประกอบอาชีพและสร้างรายได้ได้ นะครับอย่างไรก็ตามการอนุมัติให้ใช้พื้นที่ป่านั้นจะต้องเป็นไปตามกรอบระเบียบของกฎหมายด้วย นะครับก็ขอให้กระทรวงทรัพย์กระทรวงมหาดไทยกองทัพพิจารณาตามความเหมาะสมและถูกต้องยึดเอาหลักกฎหมายเป็นเกณฑ์นะครับแต่ว่าก็ ถ้าเกิดตรงไหนพอช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ผมก็อยากจะขอให้ช่วยนะครับอย่ายึดกฎแล้วก็พยายามที่จะใช้กฎมาเป็นตัวที่ไม่สามารถทำให้เขาสามารถมีที่อยู่อาศัยหรือมีที่ทำกินได้ ถ้าตรงไหนพอมีทางออกก็อยากจะขอความกรุณาอ้อนวอนว่าให้ท่านช่วยดูแลเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องที่สองเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดราชบุรีเนี่ยซึ่งก็เป็นจังหวัดที่ต่อเนื่องมากับกาญจนบุรีซึ่งผมเพิ่งไปมาเมื่อสองวันก่อนเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีแหล่งน้ำเยอะนะครับแต่ว่าขาดแค่การบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับตรงนี้ก็อยากจะให้กรมชลนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลเรื่องการ แจกจ่ายน้ำผันน้ำไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบจากภัยแล้งหรืออีวันน้ำท่วมมากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับ เรื่องการเกษตรกรรมเนี่ย ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งฟังจากท่านนภินทรท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์มาเนี่ย ก็ภาคเกษตรกรรมเป็นภาคที่มีความสำคัญที่นี่มากนะครับเห็นได้จากเมื่อหลายๆสิบปีก่อนเนี่ยที่นี่มีโรงงานอ้อยเยอะมีการปลูกอ้อยเยอะ นะครับแต่ว่าตอนหลังก็มีการเปลี่ยนไปปลูกพื้นสวนพืชไร่เยอะมาก แล้วก็ผมว่าไม่ได้มีตัวเลขสถิติย้อนหลังไปยี่สิบปีนะครับแต่ว่าดูได้จากรายได้ต่อประชากรต่อหัวเนี่ยหรือ จี พี พี เนี่ยตอนนี้ก็เป็นอันดับที่สิบสาม ของประเทศนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมาก ก็ถือว่าเป็นการที่ทางจังหวัดได้มีการพัฒนา ให้องค์ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรให้มีการเปลี่ยน ไปปลูกพืชที่มีกำไรสูงขึ้นทำให้เขามีรายได้ที่มันที่มันดีขึ้นนะครับส่วนเมื่อกี้นี้ท่านผู้ว่าพูดไปถึงเรื่องน้ำหอมนะมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจพืชหลักของเราอันหนึ่งเหมือนกันมีมูลค่าปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้าน เป็นรองแค่ทุเรียนอย่างเดียวอันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับแต่ว่า จากการที่เราได้เดินทางไปดู งานต่างประเทศเนี่ยทุกคนที่ผมไปเนี่ยคณะผมก็เดินในซุปเปอร์มาร์เก็ตตลอดนะครับนอกจากข้าวหอมมะลิแล้วเนี่ยนอกจากน้ำปลากับน้ำพริกศรีราชาแล้วเนี่ยก็มี มะพร้าวน้ำหอมซึ่งวางขายอยู่ตาม shelf ต่างๆมากมายโดยเฉพาะยิ่งแถวแคลิฟอร์เนียที่อเมริกาเนี่ยเป็นที่นิยมชมชอบสูงมากนะครับก็อยากจะให้ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยช่วยกันพัฒนาและขยายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมให้มีคุณภาพสูงสุดแล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยมีการปลูกนะครับแล้วก็หารายได้เขามากยิ่งขึ้นนะครับให้กระทรวงพาณิชย์ ให้การสนับสนุนโครงการตลาดใหม่และช่องทางการตลาดที่มีอีคอมเมิร์ซนะครับ ตลอดจนการจำหน่ายผลผลิตมะพร้าวแปรรูปด้วยนะครับ ขอให้กระทรวงการท่องเที่ยว ส่งเสริมการบริโภคน้ำมะพร้าวในหมู่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย หรือแม้กระทั่งชาวยุโรปก็ตามทีที่มีความชื่นชอบมะพร้าวน้ำหอมเป็นอย่างมากเป็นโอกาสสร้างรายได้ต่อหัวให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็อีกเหมือนกันครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่าได้ บอกตัวเลขมาแล้วก็น่าเป็นที่น่ายินดีก็แสดงว่ามีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็มานะครับก็อยากจะให้ประสานงานกันเยอะขึ้นนะครับในหมู่จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกัน เมื่อวานนี้ก็ไปกาญจนบุรีมาก็ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นแสนคนเข้ามา แต่ว่าปัญหาก็คือว่าการจับจ่ายใช้สอยต่อหัว น้อยแสดงว่ามีการค้างคืนนะครับก็ไปกาญจนบุรีมาก็มีจังหวัดก็มีอำเภอที่อยู่ไกลออกไปต้องใช้การเดินทางมากเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีการสนับสนุน การสื่อสารที่ดีให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเรามีของอะไรดีๆอยู่มีอันซีนอยู่เยอะไปหมดเนี่ยก็สามารถทำให้เขา อยู่ได้ยาวขึ้นแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ได้เยอะขึ้น เมื่อเป็นอุทยานหินเขางูที่จังหวัดราชบุรีนำเสนอมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีความสวยงามแปลกตาสามารถพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คของ จังหวัดราชบุรีได้นะครับ ขอมีคำสั่งการเพิ่มเติมนะครับขอให้กองทัพกระทรวงทรัพย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงท่องเที่ยวพิจารณาความเหมาะสมในการพัฒนาอุทยานหินเขางูให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจขอให้ดำเนินตามดำเนินการไปตามกรอบกฎหมายในการใช้พื้นที่อุทยานให้มีความถูกต้อง ขอฝากให้กระทรวงท่องเที่ยวทททดูแลเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวอุทยานหินเขางูให้เป็นที่รู้จักเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆภายในจังหวัดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนท้องถิ่นนี้ด้วยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาพบปะกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
จบเป็นปี เก็บไว้ที่ท่านได้ตาม